มาอัปเดตถั่วฝักยาวที่เราปลูกไว้ในกระถางนะจ๊ะว่าเขาโตไปถึงไหนแล้วพร้อมเก็บหรือยังไปดูกันเลยจ้า นี่เลยค่ะ นี่ก็คือถั่วฝักยาวที่เราปลูกไว้ในกระถางนะจ๊ะทุกคนดูเลย ใครที่มีพื้นที่น้อยก็สามารถปลูกได้เด้อดู ฝักยาวๆเลยนะจ๊ะทุกคนได้กินเหมือนกันเด้ออันนี้คือยังไม่พร้อมเก็บนะ แบบนี้ก็คือว่า ฝักเขาก็ยังไม่ไม่เต็มที่เนาะแบบนี้นะ ยังไม่เต็มที่ แต่ว่าฝักนี้ก็คือว่าสองฝักนี้คือเก็บได้แล้วจ้า ไม่งั้นเขาจะแก่เกิน ก็เด็ดแบบนี้เลยนะจ๊ะ เก็บถั่วฝักยาวแบบลูกทุ่งจ้า ฝักนี้ภูมิใจนำเสนอมากเลยจ้าดู ยาวมากเลยนะจ๊ะทุกคนดูฟุบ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 นะจ๊ะยาวมากนี่ อันนี้ก็คือปลูกประมาณสามกระถางนะจ๊ะทุกคน ถั่วฝักยาวมีหนึ่งกระถางนี่คือหนึ่งกระถางนะจ๊ะนี่หนึ่งกระถางสองกระถางสามกระถางถั่วฝักยาว ก็วันนี้ก็เก็บได้สามฝัก แล้วอีกประมาณสองสามวันเราก็จะเก็บได้อีกนะจ๊ะตรงนี้เนาะนี่เขาก็จะออกฝักให้เราเรื่อยๆ ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็คือว่าออกเหมือนกัน ตรงนี้นะจ๊ะเริ่มเริ่มเริ่มติดละ แต่ว่าเราทำค้างเราทำค้างให้เขาได้แค่นี้ <laughs> เพราะว่าพาไม่มีเวลาทำปลูกทิ้งปลูกขว้างเนาะอันนี้ก็จะเป็นแตงกวาที่เราปลูกไว้เขาก็เริ่มออกดอกแล้วจ้ะ
สำหรับการปลูกถั่วฝักยาวในกระถางก็ถือว่าได้ผลผลิตน่าพอใจในระดับหนึ่งจ้า ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า